ในปัจจุบันธุรกิจการบินพาณิชย์และอากาศยาน ได้เข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตของคนทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าการเดินทางการขนส่ง ทำให้ธุรกิจการบินมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมาก และในแต่ละเที่ยวบินนั้นจะต้องมีความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากล ดังนั้นการดูแลรักษาและการซ่อมบำรุง คือหัวใจหลักที่สร้างความเชื่อมั่นต่อการเดินทางของผู้โดยสารและภารกิจต่างๆในแต่ละเที่ยวบิน และนี่คือภารกิจหลักของเรา บริษัท อุตสาหกรรมการบิน จำกัด ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานครบวงจรระดับมาตรฐานสากลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในปีพุทธศักราช 2546 รัฐบาลมีนโยบายที่จะให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จึงได้มีการจัดตั้งบริษัท อุตสาหกรรมการบิน จำกัดขึ้น โดยเป็นการร่วมทุนระหว่างสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว กับกองทัพอากาศ โดยกองทุนสนับสนุนสวัสดิการทหารอากาศ ให้เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานระดับมาตรฐานสากลแบบครบวงจร ด้วยบุคลากรทางด้านวิศวกรรมและกิจการช่างอากาศยานที่มากด้วยประสบการณ์และความชำนาญจากกองทัพอากาศ บริษัท อุตสาหกรรมการบิน จำกัดได้รับการรับรองให้เป็นหน่วยซ่อมมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางอากาศกระทรวงคมนาคม รวมทั้งได้รับการรับรองระบบบริหารคุณภาพ ISO 9001 เวอร์ชัน 2000 บริษัท อุตสาหกรรมการบิน จำกัด ได้จับมือกับพันธมิตรบริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน บริษัทซ่อมบำรุงอากาศยาน และบริษัทจำหน่ายอะไหล่อากาศยานต่างๆชั้นนำของโลก ปัจจุบัน บริษัท อุตสาหกรรมการบิน จำกัด ให้บริการซ่อมบำรุงอากาศยานทางทหาร หน่วยงานภาครัฐ และเครื่องบินพาณิชย์หลากหลายแบบ โดยมีศูนย์ซ่อมต่างๆ ดังนี้ ศูนย์ซ่อมเครื่องบินขนาดเล็ก2แห่ง ณ โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม และฝูงบิน 604 ดอนเมือง ปัจจุบันทำการซ่อมบำรุงเครื่องบินขนาดเล็ก และเครื่องบินฝึกได้แก่ Air Trainer CT4 Pilatus PC9 Cessna T41 ตั้งแต่ขั้น Flightline จนถึงการซ่อมบำรุงระดับ depot รวมทั้งโครงการปรับปรุงระบบ avionics ของเครื่องบิน Pilatus PC9 ศูนย์ซ่อมอากาศยานขนาดใหญ่ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางและขนาดใหญ่ ได้แก่ 430 G222 Avro 748 Learjet 35A CN 235 และ CASA 212 Series ศูนย์ซ่อมอากาศยานขนาดใหญ่ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ สามารถซ่อมบำรุงเครื่องบินขับไล่ และเครื่องบินโจมตีของกองทัพอากาศ ซึ่งได้แก่ F-16 และ L-39 เป็นต้น มีขีดความสามารถในการปรับปรุง อัปเกรดเครื่องบินดังกล่าวให้ทันสมัย เช่น โครงการปรับปรุงโครงสร้างเครื่องบิน F-16 ตามโครงการ Falcon Up Falcon Star การตรวจซ่อมโครงสร้างระดับโรงงานให้กับเครื่องบิน L-39 และโครงการปรับปรุงระบบ avionics ของเครื่องบิน 430 ศูนย์ซ่อมอากาศยานเชิงพาณิชย์ ซ่อมบำรุงเครื่องบินพาณิชย์ในระดับต่างๆ ให้เครื่องบินโดยสารขนาดกลางและขนาดเล็ก เช่น Boeing 737-300 Boeing 737-400 Embraer 145 Airbus 319 CJ และ Airbus 320 ศูนย์ซ่อมเฮลิคอปเตอร์จังหวัดลพบุรี ซ่อมบำรุงทุกระดับของเฮลิคอปเตอร์ เช่น UH-1H Bell 205 206 212 C12 C12EP Eurocopter AS 350 B2 บริษัท อุตสาหกรรมการบิน จำกัด มีหน่วยซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ อาทิ เครื่องยนต์ลูกสูบ และมีแผนพัฒนาขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ Rolls-Royce Allison T56 เครื่องยนต์ General Electric J85 เครื่องยนต์ Honeywell T53 และเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 บริษัท อุตสาหกรรมการบิน จำกัด ได้เปิดศูนย์ปรับเทียบมาตรฐานเครื่องมือและเครื่องวัด เพื่อให้บริการในส่วนของ AVIATION Test Equipment Electrical Instrument Physical Mechanical Instrument Optic Laser and Dimension โดยสามารถให้บริการได้ทั้งธุรกิจภาคการบิน และธุรกิจภาคโรงงานอุตสาหกรรม ศูนย์ซ่อมอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ภาคอากาศ ให้บริการซ่อมบำรุงระบบวิทยุภาคอากาศ ระบบเครื่องช่วยเดินอากาศ ระบบเรดาร์ภาคอากาศ นอกจากนี้ยังมีหน่วยซ่อมใบพัด หน่วยซ่อมไฮดรอลิก และระบบฐานล้อตามวิสัยทัศน์และพันธกิจที่แน่วแน่ของ TAI เรามุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานครบวงจร ระดับมาตรฐานสากล ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก วันนี้บริษัท อุตสาหกรรมการบิน จำกัด พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานครบวงจร ระดับมาตรฐานสากล ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก